ละครสั้น FC เรื่องต้นอ้อภาค2ตอนที่10มาแล้วจ้า ต้นอ้อ เธอจะรีบไปไหนทุกวันเนี่ยฮะ อยู่ก่อนไม่ได้หรอ วันนี้มีคัดลีดนะ เธอก็น่าจะไปเป็นนะ หน้าตาสวยๆแบบเธออะผ่านแน่นอน ไม่เป็นไร ฉันขอแค่เธอผ่าน ฉันก็ดีใจแล้ว ฉันมีงานตั้งเยอะตั้งแยะ เธอก็น่าจะรู้นี่นา จ้า แม่คนขยัน ไม่รู้จะเก็บเงินไปทำอะไรเยอะแยะ ถ้าอย่างนั้น เดินทางปลอดภัยนะ ระวังตัวด้วยล่ะ เข้าใจไหม กลับบ้านดึกๆอ่ะ อีกอย่างหนึ่ง มีอะไรโทรหาฉันด่วนๆเลยนะ ส่งแค่นี้แหละ ขอบใจมากจ้า เพื่อนเลิฟ รักเธอที่สุดนะ ฉันไปก่อน เจอกันพรุ่งนี้จ้า ไปแล้ว ไม่ต้องวิ่งนะ เข้าใจไหม เดี๋ยวหกล้ม เจอกันพรุ่งนี้ ไม่วิ่งได้ยังไง สายขนาดนี้แล้ว ไป เฮ้ย
นี่เธอ จะรีบไปไหนฮะ
ขอโทษค่ะผอ.พอดีว่าหนูจะรีบไปทำงานพิเศษนะคะ ถ้ายังไงขอตัวก่อนนะคะ
อย่างนั้นหรอกเหรอ ยังพูดไม่ทันขาดคำเลย จะรีบไปไหนนั่นเนี่ย ว่าแต่โรงเรียนเรามีเด็กที่หน้าตาน่ารักขนาดนี้ด้วยเหรอ ไม่เคยสังเกตเลยจริงๆ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ มาสายไปนิดนึงค่ะ ขอโทษนะคะพี่
ไม่เป็นไรหรอก ไปเปลี่ยนชุดเถอะ
คิดว่าจะสายซะแล้ว พี่เนี่ยก็ใจดีตลอดเลยนะ มาแล้วค่ะ
เธอทำอะไรหมดแล้ว วันนี้ฉันคิดว่า นั่งก่อน ถ้ามีลูกค้า เดี๋ยวพี่จะเรียกนะ เข้าใจหรือเปล่าหึ
พี่เขามีธุระอะไรนั่นเนี่ย อะไรเนี่ย ยังไม่ทันจะออกเลยเหรอ ล้อเป็นอะไร อย่าบอกนะ อือหือ ขอโทษครับ ช่วยดูยางรถให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน ขับขับอยู่ รู้สึกมันจะแปลกๆ
ต้นอ้อ ลูกค้าเข้าแล้ว มาดูรถให้ลูกค้าหน่อยเร็ว ต้นอ้อ
ค่ะ มาแล้วค่ะ คันไหนคะ คันนี้หรือเปล่าคะ
เหมือนยางจะแบนนะ สงสัยจะไปเหยียบตะปูน่ะ ต้นอ้อดูให้หน่อยแล้วกันนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะดูให้นะคะ ขอทางด้วยค่ะ เด็กคนนี้เหรอครับช่าง จะทำได้เหรอเนี่ย แหมคุณคะ ทำได้สิคะ ก็เพราะว่าฉันเป็นช่างไง ขอทางหน่อยนะคะ เก่งดีนี่ ถ้าทำได้ ฉันว่ามันน่าจะโดนตะปูนั่นแหละ ดูสิ เธอจะเปลี่ยนได้ใช่ไหม สบายมากค่ะ รอสักครู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิ่งปือแน่เลยค่ะ โอ้โห เก่งมากเลยนั่นเนี่ย ขอบใจ อ่ะ นี่เงิน ไม่ต้องทอน ฝีมือดีแบบนี้ ถ้าสนใจ มาทำงานกับผมได้นะ ผมยินดี ไม่เป็นไรค่ะ ฉันอยู่ที่นี่ ดีแล้ว โชคดีนะคะ
โอ้โห ยามกันชัดๆเลยนะเนี่ย จะมาซื้อตัวเด็กของฉัน หวังไปเถอะ จะกลับแล้วเหรอ
ค่ะ ต้องไปทำงานอีกที่หนึ่ง ไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะพี่ ไปแล้วค่ะ
โชคดีนะต้นอ้อ จริงสิ พรุ่งนี้ไม่ต้องรีบมาขนาดนี้ก็ได้ พี่ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย เฮ้ยเด็กคนนี้นี่ ขยันจริงๆ
ที่ต้นอ้อ ต้องทำงานเยอะๆ เพราะว่าเธอไม่อยากจะกลับบ้านนั่นเอง มาแล้วค่ะ ไม่สายใช่ไหมคะพี่ กำลังดีเลยแหละ ไปเปลี่ยนชุดซะ เข้าใจไหม ค่ะ ถ้าอย่างนั้น หนูไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ หอมจัง ผัดอะไรเนี่ย โอ้โห น่ากินสุดๆไปเลย จริงหรือเปล่าเนี่ย ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวฉันจะทำให้กินนะ รอแป๊บ ไม่เอาดีกว่าค่ะพี่ เกรงใจ ฉันขอไปทำงานก่อนนะ พูดแล้วก็หิวข้าวขึ้นมาทันทีเลย
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อกับพี่ผมมาหรือยังครับเนี่ย
มาแล้วค่ะ อยู่ข้างบน เรียนเชิญเลยนะคะ
เฮ้ย เรื่องเดิมแน่ๆ สามัคคีดีจริงๆเลยนะครับ คุณพ่อ พี่ สวัสดีครับ
มัวไปทำอะไรอยู่เนี่ย ช้ามากเลยนะ พี่รอตั้งนานแล้วเนี่ยเฮ้ย
พอดีไปทำธุระมาด้วยนะครับ ว่าแต่ มีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย หน้าตาซีเรียสจัง
จะมีเรื่องอะไรซะอีกล่ะ ก็เรื่องเดิมๆนั่นแหละ เฮ้ย เรื่องพ่อเนี่ย นายจัดการเอาเองแล้วกัน พี่รอดตัวไปแล้ว
หมายความว่า พี่มีแฟนแล้วเหรอครับเนี่ย โอ้โห
ใช่ ฉันมีแฟนแล้ว ไว้จะแนะนำให้รู้จักก็แล้วกันนะ ดีมากเลย สุดยอดจริงๆ นี่ เมื่อไหร่จะถึงคิวเราฮะ พ่อขอเป็นปีนี้นะ พ่อไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ อยากจะอุ้มหลานเต็มทีแล้ว โอ้ยพูดแล้วเรื่องมันเศร้า เข้าใจไหม พ่อครับ พ่อยังแข็งแรง คงไม่ตายง่ายๆหรอกนะครับพ่อ ใครมันจะไปรู้เรื่องของอนาคตเล่า เพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุด พรุ่งนี้ ไปหาแฟนมาให้พ่อ เข้าใจ
พี่ดูพ่อก็แล้วกัน แฟนนะ ไม่ใช่ปลาทู ที่จะซื้อได้จากตลาดนะ โอ้
แล้วแฟนแกเมื่อไหร่จะกลับมาล่ะ หึ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ที่งั้นผมกลับก่อนแล้วนะ โห พูดแต่เรื่องเดิมๆ พ่อนี่ไม่เบื่อบ้างหรือไงนะ นั่น เด็กที่ทำรถให้เราหรือเปล่านะ คงไม่ใช่หรอก ผมกลับก่อนนะครับ
ไป พ่อว่าพ่อจะกลับเหมือนกัน นั่น พนักงานใหม่เหรอ พ่อไม่เคยเห็นหน้าเลย ครับ ทำมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ขยันดีเหมือนกันนะเนี่ย จะว่าไปก็คุ้นๆเหมือนกันนะ เคยเห็นหน้าที่ไหน พ่อนึกไม่ออก คนแบบนี้พ่อชอบ ถ้าแกยังไม่มีแฟน พ่อจะจัดการให้เลยนะเนี่ย พ่อนี่ก็เห็นใครขยันไม่ได้ ตอนนี้ผมยังไม่อยากไปนอนคุกนะครับพ่อ โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว อีกอย่างผมไม่ได้ชอบเด็ก
หมดไปอีกหนึ่งวัน อากาศตอนกลางคืน สดชื่นดีจริงๆ หวังว่า ทุกคนคงจะหลับหมดแล้วนะ ต้นอ้อรู้มาตลอด ว่าคุณอารู้สึกยังไงกับเธอ เธอพยายามเลี่ยงทุกวิถีทาง คุณครูยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณครู ยังไม่นอนอีกเหรอคะ ครูรอเธออยู่นะ กินข้าวมาหรือยังล่ะหึ แล้วนี่ ทำไมต้องทำงานดึกๆขนาดนี้ มันอันตรายรู้ไหม ไม่เป็นไรค่ะคุณครู หนูชอบ หนูอยากทำงาน อยากมีเงินเยอะๆนะคะ เธอหมายถึงครูเลี้ยงเธอ ยังไม่ดีพออีกเหรอ หึ เปล่านะคะคุณครู ครูเลี้ยงหนูดีมาก จริงๆแล้ว ครูก็พอรู้เหตุผลนะ ที่เธอออกไปทำงาน ช่างมันเถอะ ถ้าอย่างนั้น ก็ไปอาบน้ำกินข้าวนอนได้แล้วล่ะ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนอีก เข้าใจไหม ค่ะ คุณครู ถ้าอย่างนั้น หนูไปอาบน้ำก่อนนะคะ จริงๆแล้ว หนูก็รู้นะคะ ว่าคุณครูรักหนู และหนูก็รักคุณครูเช่นเดียวกันค่ะ